โรงเรียนบ้านโจด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 โรงเรียนบ้านโจดเป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่ที่หมู่ 7 ตำบลกดเขา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ในช่วง1ปีที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านโจดภายใต้การบริหารงานของนางสาวยานิสาสภา ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยทีมงานที่เปี่ยมคุณภาพ บุคลากรทั้งสิ้น 17 คน ทำการดูแลนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมกว่า 127 คน ในปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงในด้านกำลังคน มีการย้ายข้าราชการครูจำนวน 2 ตำแหน่ง ย้ายพนักงานราชการอีก 1 ตำแหน่ง และรับบรรจุครูผู้ช่วย 2 ตำแหน่ง ในปีการศึกษา 2567 นักเรียนมีจำนวนลดลง ในด้านกายภาพมีการเปลี่ยนแปลง คือ การสร้างรั้วโรงเรียนใหม่ มีการปรับปรุงและเพิ่มห้องน้ำตามนโยบายสุขาดีมีความสุข ติดตั้งตู้กดน้ำประจำอาคาร แยกห้องเรียนอนุบาล 2 และ 3 เพื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสม ห้องเรียนและห้องปฏิบัติการได้รับการพัฒนา ห้องสมุด ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ และห้องดนตรีนาฏศิลป์ พร้อมทั้งมีสื่อและเทคโนโลยีครบถ้วนทุกห้องเรียน จึงทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่มีพัฒนาการที่ชัดเจน คือ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศในทุกรายวิชา นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาในหลายมิติ ทั้งด้านวิชาการ พฤติกรรม และทักษะชีวิต ผลของความร่วมมือและความตั้งใจ โรงเรียนคว้ารางวัลศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่ 18 รางวัล ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมวัย และเข้าร่วมโครงการในระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับทอง และเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว